เราจะไม่เติมอะไรเข้าไปในพระวจนะของพระเจ้า และเราก็ไม่ตัดอะไรออกจากพระคำของพระเจ้า แต่เราจะเติมพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปในชีวิตของเรา และเราจะเพิ่มพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปในจิตวิญญาณของเรา สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Bible Plus เรามีจุดประสงค์ที่จะทำให้เราใช้เวลาส่วนตัวกับพระวจนะของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้น เป็นสิ่งที่ดีที่เราอาจจะมีโอกาสได้ฟังคำเทศนาดีๆ การแบ่งปันดีๆ จากหลายๆช่องทาง และนี่คือสิ่งดีที่พระเจ้าได้จัดเตรียมความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นกว่ายุคใดๆ แต่อย่างไรก็ตาม เราจะชวนกันมาที่จะใช้เวลาส่วนตัวของเราแต่ละคนนั้นกับพระวจนะของพระเจ้าให้เพิ่มมากขึ้น แม้กระทั่งท่านผู้ชมกำลังชมคลิปนี้นะครับหากท่านยังไม่มีโอกาสใช้เวลากับพระเจ้าเป็นส่วนตัวในการอ่านในการศึกษาในการย่อย ในการที่จะให้พระเจ้าพูดกับเราโดยตรง ท่านอาจจะปิดคลิปนี้ไว้ก่อน แล้วกลับไปอ่านพระวจนะของพระเจ้าเป็นส่วนตัวก็น่าจะเป็นการดี พระองค์ทรงบอกกับเราอย่างนี้นะครับว่าข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ได้ยินคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่า ถ้าใครเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในหนังสือนี้ พระเจ้าก็จะทรงเพิ่มเติมภัยพิบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านี้แก่คนนั้น และถ้าใครตัดถ้อยคำอะไรออกจากหนังสือพยากรณ์นี้ พระเจ้าก็จะทรงตัดส่วนแบ่งของเขาที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต และในนครบริสุทธิ์ตามที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสีย วิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบแปด ถึง สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็เตือนกับเรานะครับว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีความเที่ยงตรงสำคัญและไม่ควรที่จะมีมนุษย์คนใดเลยนะครับ ที่จะแปรเปลี่ยนถ้อยคำของพระองค์อีกข้อหนึ่งครับหนุนใจเราดีนะครับว่าท่านทั้งหลายอย่าแต่งเติมถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ และอย่าตัดสิ่งใดออกเพื่อท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ข้อที่สอง อย่าเติมอย่าตัดแต่ให้รักษาสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสไว้แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับดีมากนะครับที่บอกว่าพระดำรัสทุกคำของพระเจ้าพิสูจน์แล้วว่าจริง พระองค์ทรงเป็นโล่แก่ผู้ลี้ภัยในพระองค์ อย่าเพิ่มอะไรเข้ากับพระวจนะของพระองค์ เกรงว่าจะทรงตำหนิเจ้าและทรงตัดสินว่าเจ้าพูดมุสา สุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ ห้า และข้อ หก ที่มาสำคัญก็คือว่าปัจจุบันเราทราบกันดีว่ามี Fake News แล้วก็มากขึ้นกว่านั้นก็คือมี Deep Fakes นะครับ ทั้งหน้าทั้งตาทั้งเสียงได้กระจายไปทั่วโลก เราก็ไม่รู้ว่า Deep Fakes เหล่านั้นหรือการเทียมเท็จเหล่านั้นจะแปลเปลี่ยนถ้อยคำของพระเจ้า โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นแม้กระทั่งเรื่องข่าวสารในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลหรือกรณีฉนวนกาซา มีหลายสื่อมากมาย ซึ่งก็มีความเข้าใจผิด และก็โจมตีอิสราเอลแต่เพียงอย่างเดียว โดยไม่ทราบที่มาที่ไปประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะสิ่งที่เราเรียกว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอดดังนั้นบริบทของการตอบโต้ในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอิสราเอลได้ รวมทั้งเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ดังนั้นจะเป็นการดีอย่างยิ่งที่เราจะให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นพูดกับเราโดยตรง ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราควรที่จะใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าผ่านคำอธิษฐาน ผ่านการอ่านศึกษาใคร่ครวญและค้นหาความจริงจากพระคำของพระเจ้าโดยตรงเป็นอันดับแรก และนั้นก็จะทำให้เราจะไม่พลาดจากทางที่เราควรจะเป็น และเราเองก็จะไม่ได้รับการเติมในสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับการเติมผิดๆด้วยผู้คนหรือตัดอะไรบางอย่างออกในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรารับรู้และรับทราบ ดังนั้น Bible Plus มีจุดประสงค์ที่จะหนุนใจพี่น้องนะครับ ที่จะค่อยๆเจาะลึกสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า สร้างความรู้ในพระวจนะของพระเจ้า แม้ว่าไม่จะเป็นที่เราอาจจะต้องจบโรงเรียนพระคริสตธรรม หรือเป็นอาจารย์ แต่ในชีวิตประจำวันแต่ละถ้อยคำพระวิญญาณของพระเจ้านั้นต้องการที่จะพูดกับเราโดยตรง และยิ่งมีบทเรียนจากหลายๆช่องทางที่จะช่วยเสริมทำให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้น ดังนั้นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแข็งแรงมากๆนะครับ เมื่ออันดับแรกเราใช้เวลากับพระเจ้าเป็นส่วนตัวจริงจังเสาะแสวงหา อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยรู้ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังสับสนและก็งงๆ ประกอบกับการที่เราไปคริสตจักรฟังคำเทศนา หรือการแบ่งปันจากช่องทางต่างๆ ก็จะช่วยเสริมทำให้ความรู้ของพระเจ้านั้นดีขึ้น ชัดเจนขึ้น ดังนั้นเรามีความเชื่อว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นอันดับแรก คิดเองอ่านเองจากพระวจนะถ้อยคำของพระองค์ในแต่ละวันในแต่ละเช้าในแต่ละค่ำคืน ตรงนี้เป็นฐานที่มั่นที่สำคัญ และเราจะไม่หวั่นไหว และเราจะรู้ว่าใครเติมใครตัดสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ เมื่อเรามีความรู้เช่นนี้เราจะรักษาถ้อยคำของพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างเกิดผล ขอบทเรียนดีๆในแต่ละวันในแต่ละตอนนั้นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เติบโตและเข้มแข็งพร้อมรับในทุกสถานการณ์ พบกับ Bible Plus พระวจนะที่จะเติมชีวิตของเรา และเพิ่มเติมจิตวิญญาณของเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับ สวัสดีครับ